วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประจำวันศุกร์ที่ 31 มีนาคม 2567 ระหว่างคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ vs อาร์เซนอลที่สนามเอติฮัดสเตเดียม เวลา 22 นาฬิกา เรทราคาบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อครึ่งลูก สถิติผลงานใน 10 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มโดยเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ 8 เสมอ 2 เกม ส่วนอาร์เซนอลชนะ 9 แพ้ไป 1 เกม และใน 10 เกมที่เคยพบกันทั้งสองทีม แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ 8 แพ้ 1 และเสมอ 1 เกม ส่วนอาร์เซนอลจากที่เคยเจอกันชนะไปได้เพียง 1 เกมเสมอ 1 และแพ้ไปถึง 8 เกม มาเช็คฟอร์มของเจ้าถิ่นแมนซิตี้นำโดยเป๊ป กวาร์ดิโอล่านายใหญ่ของทัพเรือใบสีฟ้านะเลยเกมหลังทีมชาติก็มีแข้งเดี้ยงมา 2 รายรวมไปถึงเช็คฟิตด้วยอีกพอสมควร งานนี้เลยต้องปรับแผนไปใช้ 3-4-2-1 โดยผู้รักษาประตูเฝ้าเสาใช้งานสเตฟานออเตกามือ 2 แผงหลังเองยืน 3 รายเกมนี้มานูเอลอาคานยี่ รูเบนดิอาส นาธานอาเก้ด้านตัวรุกก็จัดจ้านที่เพลย์เมเกอร์เควินเดอร์บรอยฟิลโฟเดนฮูเลียนอาบาเรสลงประสานงานกับเออร์ลิงฮาลันหน้าเป้า ส่วนทีมเยือนทัพอาร์เซนอลก็นำโดยมิเกลอาเตต้านายใหญ่ของทีมเยือนเลยทัพปืนเกมนี้ก็มีตัวเจ็บค้างกันอยู่รายเดียวและบางรายที่เช็คฟิตมาเหมือนกันจากเกมทีมชาติแต่จากรายชื่อลงสนามแล้วก็จัดเต็มมาเหมือนกันโดยจะใช้แผน 4-3-3 มีผู้รักษาประตูเฝ้าเสาดาบิดรายากองหลังเองก็มีวิลเลียมซาลิบ้ายืนเซนเตอร์มาคู่กาเบรียลมากันแยสด้านตัวรุกก็จัด3ประสานลงยิงกันทั้งบูกาโยซากาไคฮาแวร์ตและกาเบรียลมาติเนลีทัศนะเกมนี้บอกเลยว่าเดือดแน่นอน คู่เอกประจำสัปดาห์บอลพรีเมียร์ลีกที่พลาดไม่ได้จริงๆซิตี้เจ้าถิ่น 5 เกมหลังทุกรายการชนะ 4 เสมอ 1 ล่าสุดในลีกก็ยังมาอันดับ 3 ยังคงต้องเร่งเครื่องอยู่หากจะป้องกันแชมป์นัดนี้จะดวลอาร์เซนอลทีมเยือนที่ 5 เกมหลังทุกรายการก็ยังเอาเรื่องชนะ 4 แพ้ 1 ในลีกก็ยังนำจ่าฝูงมาแต่ไม่ขาดเท่าไรนักด้านราคาบอลเปิดครึ่งลูกฝั่งของเจ้าบ้านต่อวัดใจจากเลขแรกก็เป็นอาร์เซนอลชนะมาก่อนในรังส่วนงานนี้เลยซิตี้เองเฝ้ารังพวกเขาก็ยังแกร่งตลอดในเอติฮัดแถมสถิติโดยรวมก็ยังข่มพอตัวยังไงก็เลือกต่อไว้ก่อนได้เฮแน่นอน ราคาบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อครึ่งลูก ฟันธงแมนซิตี้ชนะ 2-1 อัตราความมั่นใจ 9-10
ท่านใดที่ดูคลิปแล้วสนใจเข้ากลุ่มไลน์นำเล่นพาบวก VIP ดูรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย และในกลุ่มยังมีพรรคพวกแทงบอลกันเยอะแยะไม่มีเสียนหน้าม้าเลยมีแต่คนเล่นด้วยกันให้ทีเด็ดกันแม่นๆ ในกลุ่มจัดบอลสดบอลสูงกันทุกวันมีสเต็ปมีเดี่ยวมีชุด 8 ตัวให้ตามกันทั้งวันครับ มาเลยครับเป็นครอบครัวเดียวกันแถมยังมีการสอนจับราคาน้ำให้เล่นกันทั้งวันสอนเทคนิคการแทงบอลต่อรองสูงแชร์ความรู้ดีๆกันทั้งวันรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ